สวัสดีครับ วันนี้มีผลฟุตบอลยุโรปมาฝากครับ ทั้งยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกประจำคืนวันที่ 6 พฤศจิกายนครับ เริ่มกันที่ยูฟายูโรปาลีกทั้งหมด 18 คู่ครับ มันโม FF แพ้พานาทาไนกอส 0-1 ดินาโมซาเกร็บแพ้เซลตาบีโก0-3 FC ยูเทร็กซ์เสมอ FC ปอร์โต1-1 มิดทิแลนด์ชนะเซลติก 3-1 สตรุมกราสเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์0-0 บาเซล ชนะสเตอัวบูคาเรสต์3-1 เรดบูลซาลซ์บวก ชนะโกอาเฮดอีเกิลส์2-0 นีสแพ้เฟรบวก 1-3 เรดสตาร์เบลเกรด ชนะลิว 1-1 เรนเจอร์แพ้โรม่า0-2 สตุตการ์ดชนะเฟเยนอร์ด2-0 สปอร์ติ้งบรากาแพ้เก๋ง3-4 เรอัลเบติส ชนะโอลิมปิกลิยง 2-0 PAOK ชนะยังบอยส์4-0 โบโลญญาเสมอแบรนด์0-0 วิกตอเรียพิลเซนเสมอเฟเนบาเช่0-0 เฟเรนซวารอส ชนะลูโดโกเลส3-1 แอสตันวิลล่าชนะมัคคาบี้เทลอาวีฟ2-0 ตารางคะแนนล่าสุดผ่าน 4 นัด ที่ 1 มิดทิแลนด์มี 12 คะแนน ที่ 2 ไฟบวกมี 10 คะแนน แอสตันวิลล่าอยู่ที่ 6 มี 9 คะแนน ส่วนอีกรายการเป็นยูฟาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก 18 คู่ครับ คู PS ชนะสโลวานบาติสลาวา3-1 AEK เอเธนเสมอแชมร็อกโรเวอร์1-1 ชัคตาโดเนสชนะไบรดาบริก2-0 สปาร์ตาปรากเสมอ ราคอฟเชสโตโควา0-0 โนอาแพ้ซิกมาโอโลมุช1-2 เซลเย่ชนะลีเกียวอร์ซอ2-1 AEK ลานากาเสมออเบอร์ดีน0-0 ซัมซุนสปอร์ชนะฮัมรุนสปาร์ตันส์3-0 ไมซ์ชนะฟิออเรนติน่า2-1 ราปิดเวียนนาแพ้ยูนิเวอร์ซิตาเทียไครโอวา0-1 โลซานสปอร์ตเสมอโอโมเนียนิโคเชีย1-1 เชเคนดิยาเสมอจากิโลเนีย1-1 ดินาโมคีเอฟชนะสรินสกี้6-0 ลิงคอนเรดอิมส์เสมอริเยกา1-1 ฮักเคนแพ้สตัสบวก1-2 เชลบอนแพ้ดรีต้า0-1 คริสตัลพาเลสชนะอาเซตอักมา3-1 ราโยบายกาโนชนะเล็กพอช3-2 ตารางล่าสุดผ่าน 3 นัด มี 3 ทีมที่ชนะรวดมี 9 คะแนนเต็มได้แก่ แซมซุนสปอร์ เซลเย่ และไมซ์ครับ